สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ของแทมนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ของแทมไหมนะคะ วันนี้ก็มาในชุดทำงานเนาะแล้วก็ว่างๆก็เลยแบบว่าขอมา Socialcam หน่อยเนาะก็แทมอะก็ได้แบบแบบเล่น Facebook ลงลงลงรูปอะไรหรือแบบคลิปเคิร์ฟของแทมไปใช่ปะแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งที่มันสะดุดแทมตรงที่ว่าเขาถามว่าเป็นกระเทยอ่ะมันได้เงินเดือนหรือเปล่าแทมขอตอบตรงนี้นะว่าเป็นกระเทยไม่ได้เงินเดือนแต่ที่มีเงินเดือนอ่ะเป็นมาจากความสามารถเป็นมาจากความคิดเป็นมาจากทุกๆอย่างไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระเทยแล้ว แล้วแบบมีเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาได้ถามกันเข้ามาแบบว่า เหมือนน้องเขาเป็นความคิดที่แบบเด็กมากที่ถามแทมมาว่าเป็นกระเทยมีเงินเดือนหรือเปล่าถ้าเป็นผมจะเป็นบ้างกระเทยอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเดือนหรอกมันเป็นเพศที่เกิดมาเป็นเพศแบบนี้มันไม่ใช่เพศที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะเกิดมาเป็นอะไรคือถามหน่อยว่าถ้าสักวันหนึ่งอ่ะเพศไม่มีคำว่ากระเทยไม่มีคำว่าทอมดี้หรือไม่มีเพศที่สามอ่ะมันก็จะมีแค่ผู้หญิงกับผู้ชายแต่เนี่ยมันเป็นเพศที่พวกทำได้เกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะว่าเป็นกระเทยไม่ได้มีเงินเดือนแต่ใช้ความสามารถล้วนๆในการหาเงินค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแทมค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย